ไทยทุกดวง ดิฉันตัวแทนคณะสีส้ม น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์สงบนิ่ง
Bolo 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 Ma Bolo Bolo Ma Jaya Mata Kali Jaya Mata Kali.
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะกองเชียร์ของสีส้มด้วยค่ะ ใช้เวลาไปทั้งหมด 8 นาที 5 วินาทีค่ะ ลำดับต่อไป จะเป็นการประกวด
ร้อนเลย
น้องสีส้มลงมาก่อนนะคะ ทีมงานคะ ย้ายพรมไปสีม่วงด้วยค่ะ ย้ายพรมรบกวนนิดนึงนะคะ
รบกวนทีมงาน
ขอน้ำให้กรรมการนิดนึงนะคะ ลมหมดค่ะ คณะสีม่วง